สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานพามากินแนวแซ่บๆอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ มีแต่เมนูเก่าๆพะสิว่าแต่ว่าเมนูนี้ใครๆก็ชอบค่ะ ตำบักหุ่งปูดองค่ะเห็นไหม ปูดอง แล้วก็อันไก่ย่างค่ะ แล้วก็มีหมูอ่าอบน้อยนึงค่ะ แล้วก็มีผักเฮาก็สิมีผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็มีอ่าอิหยังก็ค่ะพริกหวาน แล้วก็กินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ข้าวเหนียวใส่ถุง ถุงคันบ้านเฮาก็สิประมาณ <laughs> จักบาทก็บ่รู้ค่ะ ก่อนสิมากินกันก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆอ่าครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปค่ะ อืมน้ำลายไหล มาค่ะมาคำแรกก็จะ ซิมปูก่อนค่ะ ดองดองบ่ทันได้ซิมเลยค่ะ นี่ ครั้งแรกซิม ตำบักกอเลยค่ะ อืม นัว นัวมากค่ะ อืม ไม่ได้กินตำปูมาเลยค่ะ นี่นี่คัน คันบ่ได้ดองปูก็คือบ่ได้กินตำปูเลยค่ะ อืม บุ้งกินกรอบๆค่ะ หวาน ชิมไก่แล้วก่อน <coughs> ไก่บ้านค่ะ แซ่บ ปู ดองเองค่ะ เบิ่งปั่น เขา หิวซ้ำใด มาค่ะ ม้วน ม้วนผักบุ้งคำใหญ่ๆเลยค่ะ อะไรจะเท่าไก่บ้านเนาะค่ะเนาะแบบ มาคำนี้เพื่อทุกคน ปูดองเขาไม่น้ำค่ะ ปูดอง แบบ ไก่ เอือบนัวๆเลยค่ะ แซ่บ บ้านเฮาหาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่หาบ่ได้ง่ายเลยค่ะ ปูนา ที่สิมาดอง แต่ว่า อันนี้ เป็นปูทะเลค่ะ ปูน้อย ดองเองค่ะง่ายๆ น้ำปลา ชุบกระเทียมใส่ค่ะ จบ อืมหืมปูดอง จ้ำ จ้ำเข้าไปค่ะ อืม สุดยอด หอมค่ะ หอมกระเทียม นัวน้ำปลาโอ้โห มื้อนี้บ่มีผักเยอะค่ะ มีแค่นี้ ปูดอง จ้ำค่ะ แซ่บๆคือเก่าค่ะมื้อนี้ ตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ไก่ย่าง ส้มตำค่ะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ